สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จะกล่าวใน Col สีบทที่ 1 ในข้อที่ 25ถึง27 นะครับซึ่งในหัวข้อของเราก็คือเหตุผลที่ท่านอาจารย์เปาโลกระทำพันธกิจนะครับวันนี้จะพูดในข้อที่ 2 ว่าเหตุผลประการที่ 2 ท่านคืออะไรเหตุผลประการที่ 1 ของท่านคือเข้าใจเป้าหมายซึ่งอยู่ในข้อที่ 24 และวันนี้อยู่ในข้อ 25ถึง27 นะครับซึ่งผมจะอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าข้าพเจ้าได้มาเป็นผู้รับใช้ของคริสตจักรตามที่พระเจ้าได้ทรงโปรดมอบภาระให้ข้าพเจ้าเพื่อท่าน เพื่อจะได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์คือข้อความล้ำลึกซึ่งซ่อนอยู่หลายยุคหลายชั่วอายุนั้นบัดนี้ได้ทรงโปรดให้เป็นที่ประจักษ์แก่ธรรมิกชนของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงชอบพระทัยที่สำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือพระคริสต์สถิตในท่านอันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรีพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลได้เข้าใจหน้าที่ของท่านพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าได้มาเป็นผู้รับใช้ได้มาเป็นผู้รับใช้เพราะอะไรเพราะท่านเข้าใจว่าการประกาศพระกิตติคุณเป็นเรื่องสำคัญมากพระคัมภีร์จึงบอกว่าท่านจึงมาเป็นผู้รับใช้พระคัมภีร์ที่ได้บันทึกบอกว่าตามที่พระเจ้ามอบให้กับท่านคำว่าเพื่อท่านก็คือเพื่อใครครับเพื่อคนเหล่านั้นจะสังเกตในข้อ24ท่านก็บอกว่าเพื่อคนเหล่านั้นเพื่อคริสตจักร เพื่อคริสตจักรท่านจึงออกไปทำงานของพระเจ้า น่าสังเกตนะครับท่านได้กล่าวข่าวประเสริฐเรื่องของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ข่าวประเสริฐของพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าความลึกลับถึง2ครั้งเพราะว่าเรื่องของพระเจ้ามันเป็นเรื่องที่พระเจ้าวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นครับตั้งแต่ปฐมกาลตอนที่มนุษย์หลงทำผิดทำบาปลงไปไม่เชื่อฟังพระเจ้าและ กินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามเมื่อมนุษย์พลาดลงไปพระเจ้าได้วางแผนของพระองค์ก็คือให้พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะทำลายอำนาจของซาตานและพระองค์ได้ทรงวางแผนของพระองค์ในทุก หลายหลายเรื่องทีเดียวครับจนมาถึงพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ได้ทำลายอำนาจของซาตาน พระคัมภีร์ถึงบอกว่ามันเป็นความล้ำลึกที่ปิดซ่อนมาในข้อ 26 บอกว่าหลายชั่วอายุแล้ว ไม่มีใครรู้และพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยสิ่งนี้ให้ใครรู้เลยนะครับจนมาถึง พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนม์และหลังจากนั้นท่านได้เปาโลได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าให้รู้ว่านี่คือความล้ำลึกดังนั้นเองเมื่อเรารู้ว่าเป็นความล้ำลึกเนี่ยนะครับเราเองจะต้องอดทนอย่างมากครับเพราะแน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงความล้ำลึกเราต้องพึ่งพระเจ้าเราต้องอดทนไม่งั้นงานนี้ไม่สำเร็จผล มีคนได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าความอดทนเป็นเหมือนรสขมนะครับแต่ผลของมันกลับเป็นรสหวานถ้าเราเข้าใจว่าเรากำลังทำหน้าที่อะไรมันอาจจะดูเหมือนรสขมหน่อยครับแต่เมื่อเราทำเสร็จแล้วผ่านไปได้มันจะกลายเป็นรสหวานท่านอาจารย์เปาโลเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และท่านรู้ว่าสิ่งที่ท่านกำลังกล่าวอยู่นั้นเป็นความล้ำลึกพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่า พระเจ้าได้โปรดสำแดงให้คนต่างชาติรู้ความมั่งคั่งแห่งความล้ำลึกนี้ที่สำคัญคือพระคริสต์อยู่ในใจของท่าน อันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรีเมื่อคนหนึ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์มันจะมีความล้ำลึกที่ยิ่งใหญ่ก็คือเมื่อก่อนคนจะหาพระเจ้าต้องไปหาพระเจ้าที่ในพระวิหารไปถวายเครื่องบูชาแต่เดี๋ยวนี้พระเยซูคริสต์เจ้าประทับในใจของเรา เป็นความอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มากและเมื่อเป็นความอัศจรรย์แบบนี้มันจะเป็นความหวานมากทีเดียวครับแม้จะรู้สึกขมขื่นในตอนแรกเมื่อประกาศพระวจนะสร้างจนพวกเขาเติบโตจนรับใช้พระเจ้าแทนเรา มันรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยแต่สุดท้ายเมื่อเราจากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ภาพที่เราเห็นคือสิ่งที่เราได้ทำลงไปมันกลายเป็นมงกุฎของเราซึ่งอาจารย์เปาโลได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นมงกุฎของข้าพเจ้า ดังนั้นเองนะครับวันนี้ความอดทนในการทำพันธกิจของท่านเพราะท่านเข้าใจหน้าที่ถ้าเราเข้าใจว่าหน้าที่ของเราคืออะไรผมเชื่อว่าเราจะอดทนทำหน้าที่นั้นจนสำเร็จผลเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรครับ